สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอุงอิงนะคะ รีวิวไม่ซ้ำจำบทไม่ได้ ดูรถไม่เป็นก็สามารถออกรถได้ที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ คุณลูกค้าค่ะ ใครที่กำลังตามหารถกระบะ รถตู้ทึบ รถวิ่งงาน รถแบบเขาเรียกขนส่งเงินล้านเงินแสน คุณลูกค้าค่ะ ต้องมาจัดคันนี้ คันด้านข้างวิ่งตรงนี้เลยเป็นน้อง TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ J นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้นะได้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอย่างแรกนะคะ ด้านหน้านะมาพร้อมกับชุดกระจังหน้าแบบใหม่นะคุณลูกค้าค่ะได้ใบหน้าร็อกโคนะคะ ชุดกระจังหน้าเป็นสีดำตัดกับสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าตรงกลางใหญ่ๆโตๆอีกเช่นกันนะคะคันนี้นะคุณลูกค้าขาสภาพแบบว่าด้านหน้าก็คือขาวใสขาวใสวิ้งวับกันเลยทีเดียวโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฟกันเลยดีกว่าไฟนะคะคุณลูกค้าขาคันนี้ได้เป็นแบบไฟแบบว่าฮาโลเจนนะคะกรอบก็คือใสๆแววๆแบบนี้เลยที่สำคัญนะของแท้ออกจากศูนย์โดยเฉพาะเลยเพราะว่ามีคำว่าไฮรักติดอยู่ด้านข้างนะคะ นี่เลยคันนี้นะคุณลูกค้าค่ะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ครบเรียบร้อยกันเลยทีเดียวใบหน้าหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคุณลูกค้าค่ะต้องมาจัดแล้วต่อไปนะไปดูในส่วนของฝากระโปรงด้านบนกันบ้างฝากระโปรงด้านบนนะคุณลูกค้าค่ะเป็นสีขาวขาวใสแวววับแบบนี้เลยนะคะแล้วก็สีเดียวกับใบหน้าเขาเรียกว่าด้านหน้าเลยชุดกระจังหน้านะคะสีด้านบนนะเอาไปเลย เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันสวยแบบว่าขาวใสอดใจไม่ไหว มาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยดีกว่าคันนี้นะคุณลูกค้าขาด้านข้างแก้มด้านข้างเอาไปอีก เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คันนี้นะเขาแต่งหล่อแต่งเท่ให้แล้วได้เป็นล้อแม็กนะคุณลูกค้าขาล้อแม็ก ที อี นะล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด นะขอบเท่าไหร่ขอบสิบแปดนะคะได้พร้อมกับยางปีอะไรเดี๋ยวดูให้ คุณลูกค้าค่ะรอสักครู่นะ ได้พร้อมกับยางปีอะไร เอ๊ะหาไม่เจอคุณลูกค้าค่ะหาไม่เจอ อ่ะเอาใหม่ได้พร้อมคันนี้นะคุณลูกค้าค่ะได้ล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด นะพร้อมกับยางนะล้อแม็กเนี่ยได้ขอบสิบแปดนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านประตูกันต่อเลยดีกว่าคันนี้นะก่อนไปประตูแวะกระจกแป๊บหนึ่งคุณลูกค้าค่ะได้เป็นกระจกสีดำนะสีดำด้านแบบนี้เลยประตูฝั่งคนขับนะคุณลูกค้าค่ะมือจับประตูเป็นสีดำนะคะแล้วก็สีนะโดยรวมเอาไปอีก เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยเดี๋ยวมาดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันบ้างดีกว่า นี่ โอ้โหแอบมีความแบบว่าเขอะหรือเถอะคุณลูกค้าค่ะเม็ดอาร์คนะเดิมๆนะรูกลมคมชัดอันนี้เป็นรอยเขอะนะ อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของกระบะ ใส่คร่าวๆไว้แค่นี้ก่อนใส่คร่าวๆไว้แค่นี้ก่อนโอเคมาดูในส่วนของกระบะกันบ้างเลยดีกว่าคุณลูกค้าค่ะกระบะนะก็คือขาวๆใสๆอีกเช่นกันนะเอาไปเลย เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เม็ดอาร์คนะคุณลูกค้าค่ะนี่เลยนะรูกลมคมชัดนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคันนี้นะล้อหลังนะคุณลูกค้าค่ะได้ล้อกระทะผ่าพร้อมยางบรรทุกนะยางของ เอ่อมิชลินกันเลยนะคุณลูกค้าค่ะโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังกันเลยดีกว่า ด้านหลังนะคุณลูกค้าค่ะคันนี้นะเขาเรียกว่าตัดตู้ทึบให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วตู้ทึบของที่ร้านนะมีขนาดสองเมตรสิบนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะตัดใหม่ให้ทุกคันนะคุณลูกค้าค่ะตู้ทึบเนี่ยเราจดทะเบียนเราลงเล่มให้เรียบร้อยนะคุณลูกค้าเรารับไปเนี่ยคือไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแหละแล้วก็คันนี้เขาแต่งหล่อแต่งเท่ให้อีกนะด้านหลังนะมาพร้อมกับค้ำสายฟ้านะคะ นี่เลย โอเคในส่วนของกระบะด้านหลังนะคุณลูกค้าค่ะเอาไปเลย เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือขาวใสนวลเนียนอ่าไฟท้ายนะไฟเบรกนะไม่มีแตกมีหักนะไม่มีกรอบนะคุณลูกค้าค่ะ โอเคมาดูในส่วนของอีกข้างหนึ่งกันเลยดีกว่าอีกด้านข้างนะคุณลูกค้าค่ะตัวกระบะนะอีกเช่นกันนะเอาไปเลย เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่สำคัญนะเม็ดอาร์คนะเดิมๆเลยคุณลูกค้าค่ะนี่เลย มาดูในส่วนของประตูอีกฝั่งหนึ่งคุณลูกค้าค่ะมือจับประตูเป็นสีดำอีกเช่นกันนะคะแล้วก็ สภาพสีโดยรวมนะเอาไปอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าคันนี้มันสวยจริงๆนะที่สำคัญนะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด กระจกนะคุณลูกค้าค่ะได้เป็นสีดำด้านอีกเช่นกันนะเดี๋ยวมาดูเม็ดอาร์คกันดีกว่า นี่เลย ก็คือรูกลมคมชัดแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะ อ่า ล้อด้านหน้านะคุณลูกค้าค่ะล้อด้านหน้าคันนี้นะ คันนี้ได้ล้อคู่หน้าเป็นล้อแม็ก ที อี อีกเช่นกันนะโอเคเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของที่นั่งด้านในกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะคุณลูกค้าค่ะมาดูในส่วนของด้านในกันเลยคันนี้นะด้านในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะสภาพเบาะหนังนะไปเลยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคุณลูกค้าค่ะฟองน้ำก็คือยังแบบว่าเต่งๆตึงๆเลยคันนี้นะคุณลูกค้าค่ะได้เป็นกระจกแบบมือหมุนนะโอ้โหออกกำลังกายไปในตัว นี่นะ โอเค พวงมาลัยด้านหน้านะคุณลูกค้าค่ะสภาพพวงมาลัยนะก็คือแบบว่าตามการใช้งานเนาะแล้วก็เขาจะมีโลโก้โตโยต้าตรงกลางให้เป็นแบบว่าสีโครเมียมแบบนี้เลยคอนโซลด้านหน้าคุณลูกค้าค่ะได้เป็นสีดำเงาเงาแววๆแบบนี้เลยนะช่องแอร์ก็คือขาวใสวิ้งวับนะคุณลูกค้าค่ะ อ่าตรงนี้ก็เขาเรียกว่ามีที่เก็บของให้มาพร้อมกับคู่มือนะคุณลูกค้าค่ะอยู่ครบ โอเคค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงน้องคนนี้กันเลยดีกว่าเนาะ ไปเตรียมพร้อมนะคะไปค่ะ ก็คือเขาเรียกว่าคลิกเดียวติดคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแบบว่าเร่งแอร์กันให้ดูแบบฉ่ำๆกันไปเลยว่าคันนี้นะ นี่เลยคุณลูกค้าค่ะก็คือ แอร์นะเย็นฉ่ำบอกเลยแล้วก็ที่สำคัญนะแอร์เย็นเพลงเพราะเวอร์คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยว test เพลงให้ฟังแป๊บหนึ่ง อ่ะ
รายงาน ข่าว ในฐานะประธานคณะกรรมการ
อ่ะโอเคคุณลูกค้าค่ะตอนถ่ายนะเป็นช่วงข่าวพอดีก็คือแอร์เย็นแบบว่าวิทยุ surround เพราะชัดเจนนะ อ่าช่องแอร์นะคุณลูกค้าค่ะลมแรงแบบว่าเทอร์โบแบบจัดเต็มกันเลยนะเนี่ยดูสิ โอ้โห โอเคมาดูในส่วนของด้านบนกันบ้างดีกว่าคุณลูกค้าค่ะด้านบนนะเขาเรียกว่าบังแดดกันแดดนะก็คือใสๆแววๆอีกเช่นกันนะนี่เลยเพดานด้านบนนะก็คือสวยๆแบบนี้เลยนะคะมีที่เก็บแว่นให้นี่เลย อ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูค่ะไปดูกันเลย เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องสักครู่นะคะคุณลูกค้าค่ะอ่า มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยดีกว่า คุณลูกค้าก็คือแสงแดดนี่คือสะท้อนตาไม่ไหวอ่ามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยคันนี้นะคุณลูกค้าค่ะห้องเครื่องก็คือใสๆแววๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด หม้อน้ำก็คือใส่กิ๊กคุณลูกค้าค่ะคานหน้านะเดิมๆเลยนะน็อตไม่มีขยับนะไม่มีการขันไขเลยนะ อืม ฝากระโปรงนะคุณลูกค้าค่ะฝากระโปรงนะเม็ดอาร์คนะยังอยู่เดิมๆเลยรูกลมคมชัดสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานก็ยังอยู่โอเคคุณลูกค้าค่ะอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าคันนี้ผ่อนเท่าไหร่เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงสักครู่ อ่าโอเคคุณลูกค้าค่ะคันนี้นะ TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ J นะคันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคุณลูกค้าค่ะคันนี้ผ่อนเบามากผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะใครสนใจคันนี้นะแคปหน้าจอให้ติดอุงอิงและน้อง Toyota Revo นะคะก็จะได้แบบว่าได้รับส่วนลดไปเลยคันนี้นะราคาน้องเอาไปเลยที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณลูกค้าค่ะได้รถปีใหม่แล้วที่ที่สำคัญนะสภาพนะสวยๆแบบที่อุงอิงพาไปดูเลยแล้วก็ผ่อนน้อยมากๆโอเคค่ะคุณลูกค้าท่านใดนะที่สนใจนะทักผ่านเพจได้เลยหรือว่า ไลน์ Official นะคะใส่แอดด้านหน้า แอล ดี ซี เอ อาร์ นะคะวันนี้นะวิงมาฝากน้องคนนี้ไว้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้ามาดูกันว่าวิงจะมารีวิวรถอะไรวันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย